สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ครับสวัสดีครับชื่อคุณกิตติพงษ์ รงค์สวัสดิ์ครับผม
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
หมดครับ
ค่ะคุณบทตอนนี้ทำงานหรือเป็นนักศึกษาอยู่คะ
ทำงานแล้วครับ
ค่ะ คุณบทตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่คอร์สเตรียมสอบวัดระดับ N2 ครับผม
ค่ะ คุณหมุดได้เรียนกับอาจารย์แบงค์มีความประทับใจอะไรบ้างคะ
อะไรนะครับขออีกรอบ
ค่ะคุณหมุดมาเรียนที่โรงเรียนอาจารย์แบงค์รู้สึกประทับใจอะไรบ้างคะที่ได้เรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
ครับก็ สิ่งแรกที่ประทับใจก็คือประทับใจในตัว สปิริตของอาจารย์ที่สอนนะครับคืออาจารย์เป็นคนที่ทุ่มเทในการสอนมาก อาจารย์พยายามที่จะถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างครับที่อาจารย์ได้เรียนรู้และประสบการณ์แล้วได้ผ่านประสบการณ์มาให้กับนักเรียนนะครับ ครับผมก็ตรงนี้รู้สึกประทับใจมาก ครับ
แล้วตลอดเวลาเรียน4 ชั่วโมงกว่าเนี่ยรู้สึกเครียดหรือกดดันอะไรบ้างไหมคะ
ก็โดยรวมๆแล้วก็คือลักษณะการสอนนะครับเนื่องจากเวลาค่อนข้างจำกัดนิดหนึ่งครับ การสอนก็คือจะเป็นการสอนแบบต่อเนื่อง มีเวลาเบรกนิดหน่อยครับแต่ขณะที่อาจารย์สอนก็คือจะสอน สอนเต็มที่ครับสอนแบบสุดความสามารถครับจนบางครั้งสมองผมก็รับไม่ไหวตามไม่ทันเหมือนกันครับเป็นบางครั้ง ครับก็รู้สึกตรงนี้ก็คือบางครั้งก็คืออาจจะมี ขาดหายไปบ้างครับแต่ยังไงก็ตามครับก็อย่างที่อาจารย์บอกครับ หลังจากเรียนแล้วครับมันก็สิ่งสำคัญที่สุดมันก็ต้องทบทวนด้วยตัวเองด้วยครับ
ค่ะบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
เงียบครับชอบครับสงบครับ
ค่ะ คุณหมุดอยากจะฝากบอกอะไรถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ครับ อ่า ก็ขอบคุณมากครับที่อาจารย์ได้เปิดสอนคอร์สดีๆอย่างเงี้ยให้ครับแล้วทำให้พวกผมได้มีโอกาสได้เรียนภาษาญี่ปุ่นได้พัฒนาตัวเองให้แบบ มากขึ้นไปกว่าเดิมครับ ครับผมก็ยังไงผมก็ตั้งใจจะสอบให้ผ่านแล้วกันนะครับสำหรับเป็นการขอบคุณที่อาจารย์ได้ทุ่มเท เวลาแล้วก็ทุ่มเท กำลังในการสอนนะครับครับผมก็
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมดค่ะ